สวัสดีสวีดัสทุกคนครับ ยังไงสิ สวัสดีครับทุกท่าน แวะมานิดหน่อยนะคะ วันนี้เดี๋ยวน้องฮูปมี cast เกม เตรียมตัว cast เกมอยู่นะคะ ตอนนี้ก็เลยขึ้นไลฟ์แป๊บหนึ่ง ให้เห็นหน้าค่าตากันนิดนึงก่อนที่จะไลฟ์ จะไปดูกันว่าวันนี้น้องเอิร์ธจะเป็นคนที่แบบ รอดชีวิต แล้วก็เป็นคนที่แบบไม่โดนจับได้แน่นอนนะคะ ไม่ cast เกมหรอ cast ครับ cast ครับ แต่ว่ามาแป๊บหนึ่ง รอแป๊บหนึ่งนะ ตอนนี้ฝ่ายเทคนิคกำลังเตรียมตัวอยู่ค่ะ พร้อมเล่นเกมยังคะ พร้อมแล้วแต่ว่า พอดีว่า เกมมันอยู่ใน iPad ซึ่งหนูใช้ iPad Live อยู่ตอนนี้ก็เลยคิดว่าเดี๋ยว ประมาณ 50 เดี๋ยวหนูจะลงนะคะ อีกประมาณ 8 นาที นะคะ คิดถึงชะมัดเลย อุ้ยทุกคน หนูจะมาบอกชุดนี้ด้วย ชุดงานจับมือ I miss you you don't make a lot of life <laughs> Yes now I'm here now I'm here คิดถึงอา มามหาลัยภาคเธอไปแล้วจริงๆ ยังกลับมาแล้วกลับมาแล้ว เราดู cast เกมนะต้องสนุกมากแน่ๆ จริงค่ะ หนูว่าน่าจะแบบไม่มีคนฟังอะ เพราะว่ามีแต่คนพูด ลองทำโนซีขอคิดถึงได้ไหม คิดถึงเหมือนกัน คิดถึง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  ตัวจริงไหมครับคนนี้ อันนี้เป็นตัวปลอมนะคะ ไม่ใช่ตัวจริง อันนี้เป็น ตัวปลอม งานจับมือเดี๋ยวไปหาครับมาหานะมาหา ไม่ได้เจอกันนานเราต้องมาหากันสิ ใช่ไหมล่ะ14คนพูด1คนฟังจริงมีพี่ฟังอยู่1คน13คนพูด เฮ้ย14คนพูด14มาจากไหนอะต้องเป็น13คนพูดใช่1คนฟังคือแฟนคลับค่ะ คนที่ฟังคือแฟนคลับค่ะ เฮ้ยทำไมมันแตกจังเลยอะเมื่อกี้ภาพแตกมาก กลับมาไลฟ์ทุกวันเลยได้ไหม สวัสดี AI ใช่ วันนี้ AI มานะคะ เป็นไงบ้างช่วงนี้สบายดีค่ะ ก็โอเคค่ะ ช่วงนี้ชีวิต จิตแจ่มใส ทำไมมันคือหนูขยับแบบนี้ปุ๊บมันก็ไม่ชัดเลยอะ เวลาจริงจะแย่งกันพูดหรือเกี่ยงกันพูดครับ ถ้าอะไรที่ไม่ค่อยรู้ก็จะเกี่ยงค่ะ แต่ว่าถ้ารู้เยอะหรือว่าถ้าแบบเมาส์อะไรอย่างเงี้ยก็จะรู้มากก็จะพูดเยอะ อย่าสวมบทลุยเจียก็พอนะวันนี้ คือหนูว่าปฏิเสธไปแล้วเหอะตอนแรกอะว่าจะไม่พูด แล้วทุกคนก็แบบว่าเออเอาหน่อยแล้วหนูก็กลัวก่อยใช่ป่ะหนูก็แบบเออพูดหน่อยก็ได้พูดหน่อย หวังว่าเราจะเซ็นเซอร์ถูกคำสรุปผิดทุกคำค่ะ ไม่ได้เจอกันนานมากจริง คิดถึงหนูไหม N5 ซ้อมกันยังเลยค่ะ N5 ยังไม่ได้ซ้อมเลย <laughs> แต่ก็เดี๋ยวจะเริ่มซ้อมแล้วค่ะ เน็ต9บาทที่คุณเคย คือหนูจ่ายค่าเน็ตแพงกว่านั้นนะทุกคน ชัดดีนะจริงเหรอ คิดถึงที่สุดไม่เจอนานเลย คิดถึงหนูไหม เย้ หนูมาแล้วนะ มีแต่คนยุ <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าจริง หนูอยากมาร้องเพลงให้ฟังจังเลยอะแต่ว่าแบบ มันมีเพลงหนึ่งของรุ่นน้องหนูอาจจะร้องได้ก็ได้ ชื่อเพลงว่าคนโชคร้ายหนูอาจจะมาไลฟ์แบบ วันไหนสักวัน หนึ่งเพลงพอ รุ่นสามหลุดตลอด คืองี้คือหนูไม่ได้ตั้งใจจะหลุดเลยจริงๆนะ คือมันแบบ คือมันไม่ได้ซ้อมอะทุกคนมันต้องซ้อมก่อน เซ็นเซอร์ทุกคำที่พูดออกไป จริงค่ะ Hello hi รูบี้จัง hi เจอกันรอบพิเศษได้เลย สู้ๆนะ ตั้งใจทำงานนะ คิดถึงจับมือเหมือนจะติดงานเลยเสียใจจริงปะเนี่ย สุดแสนสุดแสน มาหาฉันเลยนะ มันดีมันดีไม่มีอะไรเลยไม่อยากไม่อยาก จริงเนาะหนูไม่ได้ตั้งใจอ่ะ ไปงานจับมือไปหาให้หายคิดถึงได้ เย้ มานะมานะ คิดถึงมากคิดถึงก็มาหาหนูด้วยนะเสาร์อาทิตย์นี้เดี๋ยวหนูจะบอก ชุดหนูเป็นชุด เออหนูยังไม่ได้จัดรอบว่าหนูจะเอาชุดไหนไปรอบไหน แต่ว่าเดี๋ยวหนูจะมาจัดรอบบอกอีกที แต่ว่าจะบอกคร่าวๆใส่ชุดสีชมพูหนึ่งชุด แล้วก็ใส่ชุดแบบไหมพรมหนึ่งชุด แล้วก็ เป็นชุดเหมือนแบบ เป็นเดรสสีขาวยาวๆ แล้วก็มีเสื้อคลุมสีน้ำตาลหนึ่งชุด แล้วก็ คือตอนนี้อีกชุดหนึ่งขอยืมน้องพีคอยู่เป็นชุด เฮ้ย เป็นชุดแบบคุณหมออะทุกคน แต่ว่าไม่รู้น้องพีคบอกว่าไม่รู้ว่าหาเจอหรือเปล่า รอน้องพีค confirm ก่อน แล้วก็เดี๋ยวหนูจะ firm ทุกคนไปนะ จะไปอยากเป็นคุณหมอสักหนึ่งครั้ง คิดถึงมากครับ เมื่อไหร่จะได้ฟังเพลงอะครับ นั่นสิเร็วๆนี้เร็วๆนี้ ช่วงนี้ซ้อมเยอะมาก หนูก็เลยมา อยู่ที่นี่สักพักหนึ่งนะคะ มาทันไหมทัน ความหมายลึกซึ้งปะเนี่ย ไม่ลึก ตื้นมาก เพื่อนๆส่งให้ใหญ่เกินไม่เล่นก็ไม่ได้ จริงคือส่งใหญ่เกินคุณนะ ส่งแบบใหญ่มากแล้วหนูก็ปฏิเสธไปแล้วนะ ปฏิเสธปุ๊บ เขาก็ยังแบบ เอาหน่อย เอาหน่อย ได้จัดให้เป็นไงล่ะ หลุดทุกดอก แล้วบอกเซ็นเซอร์ เธอรู้จักกับเอลฟ์ช่วงไหน เล้าหน่อย เล้าหน่อย เอลฟ์หรอ จริงๆ เอลฟ์เป็นเพื่อนดีนี่นะ รู้จักมาตั้งนานแล้ว เอลฟ์เป็นแบบ เด็กน่ารักอะเป็นแบบ ผู้หญิงตอนเล็กน่ารักอะทุกคน ใช่ แต่ก็แบบอาจจะไม่ค่อยได้คุยกัน แต่ว่าก็ เจอกันบ่อย ไปวันอาทิตย์ดีไหม วันเสาร์กลับไทยไม่ทัน เอ้ย ไปวันอาทิตย์ได้ไหม วันเสาร์กลับไทยไม่ทัน ได้ ถ้างั้นวันอาทิตย์ต้องอยู่กับหนูจนเสร็จเลยนะ หนูเสร็จตอนกี่โมง 4 โมงมั้ง 4-5 โมง 5 โมง ประมาณ5 โมง โอเคไหม นี่เขาเอิร์ธ เจียเจีย เจียเจียลองทำโนซีใช่ไหม หนูอ่านถูกปะ ไม่ได้ชุดหมอเอาชุดคนไข้แทน <laughs> ยืมใครอ่ะ ยืมใครชุดคนไข้ เดือนหน้าหนูจะมาไลฟ์ไหมอ่ะ ก็ คือวันนี้ หนูทำงานตั้งแต่ คือหนูใช้ชีวิตตั้งแต่ประมาณบ่าย 2 โมงใช่ไหม แล้วหนูก็เริ่มใช้ชีวิตคือเริ่มแบบลุกมาอาบน้ำอะตอนบ่าย 2 โมง แล้วก็เริ่มแบบ เฮ้ยมัน50แล้วทุกคนไปก่อนนะ เดี๋ยวพี่ฮูปจะดุเอา เดี๋ยวค่อยมาเมาส์ใหม่ เดี๋ยวมาใหม่ สัญญาไม่เกินวันที่ เร็วๆนี้เดี๋ยวจะมาใหม่ แต่ว่าเข้ามาดูด้วยนะ ถ้าหนูบุ๊กวัน เดี๋ยวเร็วๆนี้วันที่อะไรวะ วันที่อะไรดีอะ เดี๋ยวเร็วๆนี้แหละ ไม่เกินวันที่16หรอก สัญญาเดี๋ยวมานะ ทุกคน ไว้เจอกันนะ ก่อน16ครับ บ๊ายบาย